กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ทุกคนก็เห็นพ ระปรางค์สวยๆนะครับต่างก็ถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลยครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Or Temple of the Climbing Buddha. 卧佛
โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ เมฆ มหึมามากๆเลยครับ ถ้าตกมาหมดนี่ จะเป็นยังไงครับเนี่ย โอ้โห ที่สุดเลยครับที่ท่ามหาราชวันนี้ ที่เห็นตึกขาวๆก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ โหเห็นฟ้าน่ากลัวมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ไอคอนสยามนะครับ เห็นบรรยากาศแล้ว จะล่องเรือยังไงครับเนี่ย โอ้โห แต่ทางนี้ก็โปร่งๆนะฮะ ยังไม่มาเลย ฝนยังไม่ลงเม็ดนะครับ แต่ดูเมฆสิครับ ที่ท่าเรือมหาราชเนี่ยกำลังเปิดไฟแล้วครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่การล่องเรือในวันนี้น่าจะสนุกเลยครับ เราไปลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ผมจะล่องเรือตั้งแต่ท่ามหาราชไปที่ไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกัน ไปครับ ขึ้นเรือกันครับ ตอนนี้เรือมาแล้วครับ จะหนีฝนทันหรือเปล่าครับ เรามาลุ้นกันนะครับ นอกจากฝนจะมาลมก็แรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปพบกันบนเรือนะครับ ลมแรงมากๆเลย ไมค์ของผมจะสู้แรงลมได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ความระมัดระวังขณะก้าว
โหลมแรงจริงๆครับ
Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าช้าง N9 ผู้โดยสารที่ต้องการไป พระบรมมหาราชวัง และวัดพระแก้ว ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier ท่าช้าง N9. Alight here for the Grand Palace and the Temple of the Gold. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านครับ
Please mind the gap between the boat and the pier.
อยู่กับช่องเล่า เรื่องผ่านเลนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทครับฝนกำลังมา 6:15 น.ครับ นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นกับเมฆหมอกที่มหึมามากๆครับ กำลังตั้งเค้าเลยฮะหลายๆคนก็ถ่ายรูปครับ บรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆครับไกลๆนั่นคือวัดอรุณครับ ซ้ายมือพระบรมมหาราชวังครับ
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Alight here for the Temple of Dawn เจิ้งหวังเมี่ยว
แม้ ฝนกำลังจะตกนะครับ แต่ บรรยากาศดีมากครับ บนเรือนี่คึกคักเลยครับ บนเรือนี่บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ทุกคนก็เห็นพ ระปรางค์สวยๆนะครับต่างก็ถ่ายรูปกันทั้งนั้นเลยครับ
วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Please mind the gap between the boat and the pier.
นักท่องเที่ยวตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ ทั้งลำเรือเลยนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ บนเรือคึกคักมากเลยครับ ทุกคนต่างก็ไปหาจุดสวยๆเพื่อที่ถ่ายรูปครับ
ท่าเรือต่อไป ราชินี N7 ผู้โดยสารที่ต้องการไป
ฝนดูเหมือนจะไม่ตกครับเห็นท้องฟ้ามืดครึ้มขนาดนี้นะ
วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน
ก็เป็นบรรยากาศ
และรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน
สวยๆอีกแบบหนึ่งนะครับ
สถานีสนามชัย
ทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาก็มีการเปิดไฟแล้วนะครับ
ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier
สวยๆเลยฮะบรรยากาศก็จะงดงามไปอีกแบบหนึ่ง
ราชินี N7
สวยมากๆครับ
Alight here for วัดโพธิ์
ท้องฟ้า
or Temple of Reclining Buddha.
ครึ้มๆ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบครับ
卧佛
ไฟสีเหลืองๆสีชมพูโอ้ย สวยมากๆครับอยากให้ได้ชมนะพี่ๆชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับยาวๆไปเลยครับ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ N5 ผู้โดยสารที่ต้องการไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ N5 Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market ถังเหรินเจีย ตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ต้องบอกเลยนะครับว่า ฝนไม่ตกครับผิดคาดมากๆเลยฝนไม่ตกนะครับ ตั้งแต่ขึ้นเรือมานึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับสำหรับ เที่ยวนี้นะครับ แต่ไม่ตกครับแถมได้บรรยากาศสวยๆไปอีกแบบหนึ่งก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยโอ้โฮสวยมากด้านบนเรือนี่ไม่ต้องถามเลยนะครับ ทุกคนมีความสุขมากๆเลยอะ ลมก็แรงด้วย ผมยืนอยู่เนี่ย ไมค์ที่ผมติดอยู่ที่ คอเสื้อนี้นะครับ แทบจะ ใช้ไม่ได้เลยครับ แรงลมเนี่ย มาถึงบริเวณนี้ลมก็เบาๆแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ชมบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ยาวๆไปเลยครับ ไปจนถึงไอคอนสยามเลยนะครับ
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารที่ต้องการไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next Pier Icon Siam Star I Alight Pier 4 Icon Siam Shopping Mall เซียนหลัวเทียนจิ ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam, Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.